มาสาวๆดู พร้อมสนุกกันครับ ใช้ผู้ใดบ่มีผัวก็ครับผมหน้าเวทีครับ หน้าหนาวเราเด้ครับผม ยังบ่ท่านได้หาครูสอนบ่เนาะ ยังโสดอยู่ใช่ไหมหน้าเวทียังโสดอยู่ครับนะฮะ ยังไงค่ำคืนนี้ ยินดีต้อนรับกับคนโสดพี่น้องเฮาชาวชัยภูมิครับ แฟนๆหน้าเวที หลังจากว่าได้พ่อกันดนครับตั้งแต่พูดงานหนองปลาเถานะครับเจ้าพ่อพญาแลเฮานะครับผม เออ หลายเดือนผ่านมาครับผมนะฮะวันเดือนปีผ่านไปครับพี่น้องแฟนเพลงครับ แต่ว่าหัวใจของเรายังไม่เปลี่ยนแปลงหัวใจของเรายังอยากม่วนกันสนุกกันครับทุกครั้งที่เจอหน้ากันครับสิ่งเดียวที่อยากเห็นนั่นคือความสุขจากพี่น้องแฟนเพลงชาวชัยภูมิครับผม พร้อมไหมชัยภูมิพร้อมบ่ พร้อมมาเดี๋ยวมานัดพร้อมกันพร้อมมานับหนึ่งเอาสองเอาหนึ่งสองสามมา มอบผลงานเพลงเซียวครับนะ บอกเก่าบอกไม่มาไหนงานเพลงนี้ครับจากใจผมและทีมงานค่ำคืนนี้ครับขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โห โอ้ ไม่ถึงอ่ะตัวเองไม่ถึงไม่ถึง ขอบคุณครับผู้ใดตบมือขอให้ถึงเลขหกตัวครับผม ขอบคุณมากครับ <laughs> มื้อนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาครับนะฮะผมกับผมมียังมาฝากนะครับนอกจากผลงานเพลงนะครับแทนความรู้สึกครับวันนี้ผมมาออกเสียงแทนความรู้สึกของทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานการณ์แบบไหนรู้สึกอยากมีน้ำตารู้สึกผิดหวังรู้สึกมีความรักอยากร้องไห้เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับพี่น้องแฟนเพลงเฮาชาวชัยภูมิครับผมเดี๋ยวมอบผลงานเพลงต่อไปนี้นะครับให้กับคนที่ กำลังมีความรักกันแล้วกันเนาะนะฮะ ไม่อยากเศร้าไม่อยากเศร้าเจอกันไหนๆนานๆทีไม่อยากเศร้า <laughs> เดี๋ยวมอบเพลงให้กับ คนโสดก็แล้วกันมา กำลังจะมีความรักด้วย โอเค เชื่อว่าแอบมีคนร้องได้ครับเพลงนี้ครับหากร้องได้ช่วยร้องตามนะครับผมหน้าเวทีตรงนี้ครับ เพราะว่าความสุขสิ่งเดียวนั้นคือของท่านครับทุกคน เออ นานๆทีเราจะเจอกันนะครับ เมื่อกี้มีน้องสาวคนหนึ่งนะครับขอเพลงขึ้นมานะครับต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลใหม่มากๆนะครับเพลงต่อไปนะครับผม ใหม่มากบางคนอาจจะยังไม่เคยฟังนะครับแต่วันนี้เตรียมมาฝากกันนะครับ นานๆทีผมจะได้เมื่อบานนะครับเออโดนๆเที่ยวผมจะได้หวนโคจรมาหา พี่น้องชัยภูมิบ้านผมนะครับผมเออ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับ อยากจะรบกวนทุกท่าน หากร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับไม่ว่าเพลงไหนก็ตาม ของศิลปินท่านไหนก็ตามนะครับค่ำคืนนี้ ถือว่าเราได้มาร่วมสร้างสิ่งที่พิเศษที่สุดร่วมกันนะครับผม หน้าเวทีตรงนี้ครับ แน่ป่ะครับผม เออ ใครแน่เนาะบ้านเฮาเนาะเอออีหยังก็ตามดีเบิดแหละครับบ้านเฮาครับผมเออขอบคุณมากครับ เออ นี่เด้อมือนี้มือนี้นี่เด้อนี่เด้อผู้ใดอยู่ทางใดนี่เด้อ
บ่กล้าปากน้ำดอกว่าเป็นบ้านคอย
ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆครับผมเอาเดี๋ยวมอบผลงานเพลงสาอะไรแล้วบัดที่นี้เดี๋ยวสิมอบความมวลสื่นนะครับให้พี่น้องเฮานะครับผมพี่น้องชาวชัยภูมิบ้านเฮา เอายาวสตัวบัดนี้
เอายาวบัดที่นี่ภาพพี่น้องชัยภูมิ
อาจารย์
โอ้ มีแต่ของดีมีแต่แนวอยู่แนวกินหลายอย่างชัยภูมิ เป็นตามาตัวละสมพ่อเจ้าเป็นคนชัยภูมิเหรอแม่ <laughs> สิหาเมียทั้งชัยภูมิคือกันละ
ไล่พิน สกิดใจสาวครับจากครูบาอาจารย์ทั้งวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับผมอาจารย์กล่องพินฟ้าห้องกล่องผู้พ่าน เป็นแปลกๆมือนี้เพิ่นออกบ้านสวยให้ได้บ่บ่ได้เห็นผม
เอาเสือ
เอา หน้าเวที ลุกขึ้นมายาวน้ำกันเด้อครับพี่น้องเฮ้าบ้านนี้หน้าเวทีครับ
เอา มาเสียกันเด้อคนชัยภูมิน้ำกัน ไอเขาเด้ เสือ
ยาวเด้อพี่น้องเฮายาวเด้อ ยาวกันแบบลูกอีสานบ้านเฮาครับวันนี้ครับ โอ้ยขออภัยหลายๆเหลียวบ่เห็นครับผม
อีสานบ้านเฮาเอ้
ขอบคุณมากครับ
ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผม
เอาฟอนฟอน
thank you หลายๆ แอวอ่อนๆเด้อพี่น้องชัยภูมิครับ
คือนั่งมิดแต่เนาะทางกลางว่าเป็นบ่ถือเลขวะนะ
เบิดหลายงวดนี่เบิดหลาย ซื้อสามตัวมาดอกตัวเดียววะนี่แม่โอ้ยสวย
คือนับศูนย์สองมาเศร้า เอาฟอน
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดชนะร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมกเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสา
สานบ้านเฮา
น หมู่ญาติกินกับแก่ถูกฝนและเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงานเล่มยางอ่อนตามคันนารุงแจ้งพ่อพุ่มพูเป็นเช้าตรู่รีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้า ฟ้า นำฝ
เอาเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ
น
ฮอดยาม
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นั้นดน เอานาโซฟาฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า
ลูกอีสานขนาดแท้ไสยภูมิเอ้ย
มวนเอ้ย โอ้ โอ้ ยฮะโอ้นอฮะโอ้นอฮะโอ้นอละโอ้นอฮะโอ้นอละโอ้นอโอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีเหียนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนและแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับได้บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงอะตุงลุงตุงอะแลนแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ
มาเด้อมาเด้อ
อีสานน้อ บ้านของเฮา ฝากทีมงานนักดนตรีนุ่มรูปรอไว้น้ำแน่ครับผม มาจากทั่วสาธารณทิศ พลมือแซก มาจากเมืองสารคามครับผมน้ำบ่ต้องเออ
น้ำบ่ต้องอาบ
น้ำบ่ต้องโอ้ย คนละอย่าง น้ำบ่ต้องแบบย่ำกินเหล้ากินหยังอะนะเออ
เอาเป็นน้ำบ่ต้องอาบเลย
น้ำบ่ต้องอาบ <laughs> ฟอดน้ำกันครับผม พี่น้องเคยฟังเอวิทอีสานบ่ มื้อนี้ละสิมาสืบสานวัฒนธรรมเอวิทครับผมเอวิทนี่เป็นของฝรั่งแต่ว่าอีสานนี่เป็นของเบียร์พร้อมพงษ์ครับ เดี๋ยวเสียวสองอย่างมาผสมผสานกันกันนะพี่น้องมา หลับพอ แต่เปิดผากกัง ออกมาส่องก็มองเห็น พวกผู้สาวผู้บ่าวมาฟังเพลง จังแม่นงามแท้น้อง จังแม่นงามเนื้อ แท้น้อง น้อง
เอาบุญบ้านเฮาฟ้อนซอยกันเอาเตอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณตัวเล็กด้วยนะขอบคุณมากครับ
เสือ
เบื้องแต่ศิลปินโลดกับจิตแต่งตัวย้อนยุคในจังน้อยครับพี่น้องครับบ่คอยท่านไหมน้ำมันน้ำเมืองเขาดอกครับผม ผู้อื่นเขาใช้เสียผ้าผู้ละบักหรูบักแพงแต่ว่าศิลปินนี่ต้องย้อนยุคครับ
เจ้าของเนี่ย
ย้อนไปผู้ละจักปีจัก เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ก็ว่ากันไป
เอายอดเบิ้ง
ย้อนว่าเป็นปานใด
เอา โอ้ยสะอ่อนทาพอดเบียร์พ่อพง
โอ้ยนอนางโอ้ยนอนางหัวใจว่างบ่ต้องคำนั้นเท่าผู้แก้มก่อยรวยสาวเสมสวยเจ้าผู้รวยอดโกไม่คนโกสมแนมเหลียวบางแก้มบางแก้มสาน้อบางแก้มเจ้านั้นพองสดใสเป็นตาสุนตาบายเบิ่งบ่ได้ก็พอแล้ว ตาแป๋วเห็นแล้วใจสว่างแต่ดังต่างวางในเทพนิยายเมื่อเดียวแล้วเดี๋ยวมองใจเลยได้ผิวใสใสใส่น้ำยาบางๆได้เห็นนางครั้งที่เดินผ่านเข้ามาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเราบริการทั้งมนุษย์คนสาวสะเด็ดสาวเป่าเป่าเสริมความงามคนตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนก็แค่มาส่งแง บางคนขอแค่มาสองแยงหรือกินข้าวแรงจนลูกเมียมาตามความงามเจ้าไผไม่เห็นกะสร้างความงามเจ้าไผไม่เห็นกะสร้างสมดารามาโกก็ยังแผ่หุ่นนะผู้เบาห่างคือพี่ก็เลยลงสมเบาห่างคือพี่ก็เลยลงใช้บะวงน้ำสาวหนังเมาสิเป็นบ้าเที่ยวมาละตัดผมบ่เศร้าผมบ่ทันยาวกับเบ้าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยดังแรกตาซอยมาเสริมกำลังใจเสริมพอได้มีความสดใสไปมือหนึ่งแม่นางเอ้ยมาว่าใจลั่นเติมมาแฟนตึกเปิดมาบ่สำนารถเก่งแวะมายามบ่สำนารถเก่งแวะมายามมีแต่คนมาถามหนังมองสิเป็นครูหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาคุมสจก็เอาเงินมาทุ่มไอ้ที่ลงหลุมคือหัวใจพี่ชายได้เพียงละแอบรักแอบมองแอบไม่ปองละน้องนางเสริมสวยเสียดายที่พี่ชายไม่รวยหากพี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งคนสวยไว้เสริมพี่คนเดียวเที่ยวไปจ้องเที่ยวไปแลมองยามเศร้ายามคำแม่นางเอ้ยยังมีคนนั่งคำมาคุยจอบ่บ้างทุกอย่างอายก็เลยจองเที่ยวสวยทุกอย่างอายแค่จองบ่อำน้อยหลงมักสาวเสริมสวยที่ปล่อยตายละเด้อน้องสิปล่อยตายแต่น้ำ น้อง รู้สึกว่าฟัง ฟังขวาของผมนี่เสียหลายก็ฟังซ้ายครับนะฮะเออแต่ว่า สั่งน้ำหนักเบื้องแล้วผู้มักมวนลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนี่ซ้ำกันครับผมก็ได้เลื่อนกันหลายปานใด เอาละ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับยกแรกยกแรก
จังน้อยผู้นั่งอยู่เพิ่นก็สิลุกฟ้อนคือกัน
ผู้ได้ฟ้อน
จังได้ใช่บางอายเสียไว้ก่อนทุนหัวใช่บางอายเสียไว้ก่อนทุนหัวขันจะมาช่วยลอยผัวมาหาอายลอยผัวมาหาอายมาหาอายมาหาอาย
ลอยผัวมาซะเด้ออีหลาเด้อไอ้ก็สิลอยเมียไปคือกันละ
เออ จอบลอยให้ผู้บ่าวก่อนนะบัดนี้
หาย นี่แหละเขาเรียกว่าหายกัน
ผู้เมียก็สิลอยผัว ผู้ผัวก็สิลอยเมียไปคือกันละเพิ่นว่า
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวัน จะแบ่งปันเวลาไปหาสามวันเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาไปธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อย ใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางละทั้งน้องยังเอาไฟและเจ้ากันแค่สองคนหักกันมานาดนละบ่มีรอยราว ยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งพี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรถรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจซบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ครับผม โอ้ยเกียบเป็นเหลียวไ่เห็น บางเงินเพ้อเพ้อไปแล้วบางเงินเพ้อละเพ้อไปแล้วละเมื่อเสียเจ้าเจ้าที่หายจะถามก็อาจถามเราจะที่พี่เศร้าคิดหัวเฮาทำผิดแต่ก็ยังบ่ลืมใด วันใดละถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อย ใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายบ่ไม่ไม่บ่บ่อยโอ้ท่านเด้อผู้น้อยให้ใจอายได้น้อยพี่ก็รอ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 พี่ก็รอถ้าชอบไหลลงมา คิดถึงตาหวานทุกแรงเศร้า โอ้ยเก็บเก็บเป็นเหลียวว่าเห็นครับผม ขอบคุณที่แม่เด้อ ขอบคุณผู้สาวครับ
เอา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 
กับหมอแค้นมาหอฟอนซอย กั
เอาเอาเอาบุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาลูกพรซอยกัน
น บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพื่อนพ่อทำนองขอแก่นสูงพอห่างขอยาวลายสุดแสดงส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสืองบัง ไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ
เอาโอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
เฮาโอเฮา
ตั้งแต่กี้บ่ทันผู้งาม
ตั้งแต่กี้บ่ทันผู้งา
ใหญ่ขึ้นมาผู้งามได้แม
ขึ้น่มาแล้วผู้งามได้แม
แม่แท้ๆละพาลูกผู้งาม
่ แม่แท้ๆแล้วพาลูกผู้งาม
อยากสิถามมีผัวแล้วโอ้
บ่ท่านได้มีแล้วว่ะ
บ่มีดอกเนาะ บ่มีผัวดอกมีแต่ครูนอนซื่อๆ
ผัวบ่มากก็เลยผัวบ่มี
เอา ยาวน้ำกัดหน้าเวที ลุกขึ้นแล้วว่าฟ้อนเนี่ยเพื่อนว่าเมื่อบานไปนอนบ่หลับครับผม ขอบคุณครับ
กำลังสิลุกแล้วเอานั่งตบมือก็ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม พอยามได้ท้อหรือเสียใจจังแม่ทั้งแม่นเขาหักแท้ก็ดีด้วยสมใจ ลาจากอายเพียงว่าสมตามสายมีความหมายเดียวกันว่าพี่เป็น นอกคน แพ้ เป็นจังไดว่าผู้สาวขึ้นเนี่ยมหลายแต่ว่าฟังนี่ มันคือซ่องรอหลากดินแต่เนาะทั้งนี่เนาะ เอา ยาวอาจารย์ก้อง ทินฟ้าห้องก้องผู้พานยาว อยู่ใส่ละแนวเขียนมีบ่ อกเอาเอ้ยอกเอาเอ้ยอย่าไปบังเขาเลยเฮามันใช่ไรค่าเฮาอีกาตำต้อยบ่เพื่อได้คู่ง ล้อเลียกคงไปตามท้องหากินใจทวินสาวรู้สิซ้ำได้เด้อนี่ กำขี้ลีชาวนาคือพี่อายคิดเห็นแต่กี้ยังมีน้องอยู่นะ คืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเบาน้ำกันอ้อมอ้อมปิ้งกระป๋อมกดแง่จะพ้นแต่ละเที่ยง นกอียังละเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเตือน ลงเฮือนละเพื่อนชอนเดินเตรมาคักหลายเด้ครูสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากอบเออบอกลาเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเป้าแอบผลลัพธ์เพื่อเจ็บแสบไม่ได้แนบเพียงกาย หัวใจคงได้แต่มันหมายเป็นครูเดินกายไปสอนนักเรียน เวียนหลายมือ เวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำนองคือเก่าแนวหักบอกลาเบาเท่านั้นต่ำสักดิน ใจว่าบุญแก้มจุนพูนมองหาวาสนาชาวนา สิซ้ำพอ อันเป้าอันโกนๆนี่มาสั่นเพิ่นว่าเออนอเพียง นี้ ขอบคุณน้องๆฝั่งซ้ายด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขครับนะฮะหนุ่มสาวไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือมาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นกลุ่ม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม เหนียวแน่นมากเหนียวแน่นมาก แม่ห้างชัยภูมิ เฮ้ ลื่นใจจังมาเจอไม่ห่างจากยังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุอาใบและไม่เกิดสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันส่วนของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแต่ฉันนะจ้าพิมพ์ใจมองใดแล้วก็ดูว่าอันฟืนไฟของไหลแหลกลานหน้าไฟหน้าพันละพอพันลายดีแม่ห้างมาเสน่ห์เท่กว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างอย่างเจ้าเจ้าจะสู่สาวนักเรียนมอ โอ้น้อไอ้คือต่อจอจังละสาวไม่ห่างคนงามละคำเพียงเอ่ยอยากเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาละเกิดแล้วนั้นนั้นเคยเคยแป้วเคยปอนก็พ่อว่าละเป็นตาคาตักหายห้ามใจไว้กับพ่อฟังได้น้องไอ้บางเสยไม่ห่างคนขาย สบายใจไม่เพียงเมื่อไกลเลยได้พูดได้คุยเบาสวยๆได้ปะเบาสวยๆเอ้าเบาสวยๆทั้งโชมมาถูแล้วก็หูเลยเนาะได้ยันถึงเป็นแม่ห้างยันถึงเป็นแม่ห้างแต่พอได้ห่างถึงกันพอประสบการณ์จะคงมากพอหนุ่มจีบนี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมละพี่แสนนิยมอยากแม่จะลุ้นอยากลองอยากชอแล้วไปคู่สร้างสมไม่ห้างละแม่สาวตาคมเป็นหนึ่งในนั้นซะแล้วจะทำเรื่องนี้ได้ที่พันมาบอกเป็นปัญหาได้ได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ขับเบอร์โทรสาวแม่ห้างนางมีดังมีอีลีเดือสมผักการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเอาเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะอโดนไงล่ะมาหลายคนก็ตามสร้างแล้วมันบ่พังยังสร้างมันบ่ห่างแต่ฉันนั้นพอได้ลองอยากคมชีวีกับแม่ห้างนั่นแหละ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากทองและเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างและแม่สาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านสแล้วแก้วตาถึงมีรอยที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอสาวแม่ห้างนางมีดังมีดียาอีลีเดอร์สมผัดทานนั่นปีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอให้ถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะเอาให้ถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะอะโดนไงล่ะมาหลายคนก็ตามสร้างแล้วมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องที่อยากความชีวีกลับแม่ห้างทะเล ขอบคุณครับ